สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่ราชบุรีนะครับผมเป็นชุดไฮบริดออฟกริดนะครับผม ขนาดอ่าหกกิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผมตัวนี้เราใช้ของ P-Smart นะครับ ตัวของ P-Smart อ่าตัวนี้จะเป็นไฮบริดออฟกริดหกกิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์พร้อม charger ในตัวนะครับ charger ตัวนี้จะเป็น เอ็ม พี ที ที นะครับหกอ่า เอ็ม พี ที ที ก็คือ ร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ ร้อย แอมป์ตัวนี้สามารถรองรับแผงได้ถึง สิบห้า แผงนะครับ สามารถต่อได้ทั้งหมด ห้า string นะครับ ลูกค้าสามารถอัปเดตแผงหรือว่าเพิ่มแผงได้ในอนาคตนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อที่จะรองรับอนาคตได้เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เราใช้ลิเธียมของ แอล วี Topsun นะครับผม ตัวนี้คุณภาพดีมากนะครับ เราใช้ของมันเป็นแบตเตอรี่แท้นะครับของ แอล วี Topsun ไม่ได้เป็นแบตเตอรี่ประกอบ โดยทั่วๆไปนะครับ อันนี้ประกอบโรงงานเลยนะครับ ที่เราใช้ให้ลูกค้า วันนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้เพิ่งเราเดินสายไฟประกอบ ตู้ให้อยู่นะครับ ส่วนตู้คอน sumer นะครับ ก็จะเป็นตู้ R อาร์ ซี บี โอ นะครับ เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อันนี้กันไฟช็อตไฟดูดนะครับ เป็นเบรกเกอร์คู่นะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นเบรกเกอร์ของโซนโซลาร์เซลล์ บ้านจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ นะครับ จะเป็นเซต อาร์ ซี บี โอ ทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจไฟได้ครับ ไฟ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องกลัวไฟช็อตไฟดูดนะครับ ตัดได้ มีกันฟ้าผ่าให้เรียบร้อย มี Shino timer นะครับ กันกระแสเกินให้ลูกค้าปกป้องอินเวอร์เตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะประกอบชุดนี้น่าจะเสร็จนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็จะขึ้นแผงกันต่อนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นแผงนะครับ ขึ้นแผงได้ได้ได้ฝั่งเดียว นะครับ งาน นะครับงานจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์